สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ช่อง 7 สีประกาศข่าวดีฉายละครอ๋อม อรรคพันธ์แฟนๆแห่คอมเมนต์ดีใจไม่คิดจะเห็นในจออีกเคาะแล้วกับละครเรื่องใหม่ที่จะมาต่อสัมปทานหัวใจหลังจากทางสถานีนำกลับมารีรันใหม่นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และฐิสา วริฏฐิสางานนี้แฟนละครเตรียมสนุกต่อเนื่องเพราะทางสถานีส่งละครดังเรื่องใหม่ลูกไม้ไกลต้นมารีรันสร้างความประทับใจต่อสำหรับลูกไม้ไกลต้นนำแสดงโดยพระเอกมากฝีมืออย่างอ๋อม อรรคพันธ์คู่กับมินพีชยารวมด้วยไต้ฝุ่นตากเพชรและเพลงพัตพรแฟนละครที่คิดถึงผลงานของหนุ่มอ๋อมสามารถติดตามได้เริ่มตอนแรก สิบสาม กุมภาพันธ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีอัปเดตอ๋อม อรรคพันธ์นมาศล่าสุดเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีกีตาร์สิริพิษคนสนิทของอ๋อม อรรคพันธ์เผยในรายการทางช่อง เจ็ด เอช ดี ว่าเมื่อวานนี้อ๋อมได้ผ่าตัดก้อนเนื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีมข่าวช่องเจ็ดโทรไปสอบถามทราบตอนนี้ออกมาพักฟื้นแล้วจึงสอบถามทางพี่สาวคนสนิทที่อ๋อมให้ความเคารพมากๆในวงการบันเทิงและกีตาร์เป็นตัวแทนอัปเดตเรื่องของอ๋อมและทางช่อง เจ็ด เอช ดี ได้รับการอนุญาตจากอ๋อมเรียบร้อยแล้วผลการรักษาทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์ทุกท่านตอนนี้การพักฟื้นเรียกได้ว่าดีมากหายใจเองได้พูดคุยได้และเมื่อวานก็ได้พูดคุยกันแล้วผลทุกอย่างออกมาเป็นที่น่าพอใจตอนนี้อ๋อม อรรคพันธ์กำลังใจดีมากหลังจากได้รับกำลังใจจากทั้งแฟนคลับและคนในวงการจากการส่งข้อความไปให้กำลังใจทุกท่านอ๋อม อรรคพันธ์ฝากขอบคุณทุกคนจริงๆตอนนี้รอให้ออกจากห้องแล้วจะมีการอัปเดตอีกครั้งส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับอ๋อมขอให้รอทางคุณแม่และคณะแพทย์ออกมาชี้แจงดีกว่าว่าอาการของอ๋อมเป็นอย่างไรบ้างขอยืนยันว่าอ๋อมปลอดภัยและทุกอย่างเรียบร้อยดีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยดารา ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ